สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ตายอย่าไปบอกใครนะ ท่องสคริปต์เนี่ยแม่นแม่นร้องเพลงไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไรจำเนื้อไม่ได้
เป็นคนที่ชอบกินขนมมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดให้เลือกกินของคาวกับของหวานก็จะเลือกกินขนมมาก่อน
ขี้เบื่อค่ะ ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบลองของใหม่ๆค่ะ
จำกัดความสวยงามหนิงว่าผู้หญิงเนี่ยต้องรู้จักตัวเองก่อนนะ ว่ารูปร่างเราเป็นยังไง สีผิวเราเป็นแบบไหน เราก็จะสามารถเลือกสิ่งที่มันเหมาะกับตัวเรา
ตอนนี้ผมใส่ Max Mara อยู่ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ใส่ได้เรื่อยๆ เรียบง่ายอะค่ะ แต่ก็มีดีไซน์
ตอนนี้ที่ชอบมากเป็นพิเศษก็จะเป็นแบรนด์ Max Mara นะคะ เพราะว่าชอบความคลาสสิกของ cutting แล้วก็ยังมี detail เล็กๆน้อยๆ เพิ่มความเป็น feminine ขึ้นมาค่ะ
หนิงชอบความเรียบง่ายแต่ต้องมีลูกเล่นนะคะ อย่างเช่นชุดของ Max Mara Dress ดำไหล่เดียวเนี่ยคือเป็น dress ดำ simple elegant แต่มีลูกเล่นเห็นไหมเนี่ย ตรงบ่านะคะ ต้องมีอะไรนิดนึงนี่
คงเป็นการที่ได้มองเห็นตัวเองในอนาคตได้ทำสิ่งที่แบบอยากทำนะคะที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนนี้
อืม passion ค่ะ หนิงเป็นคนที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะ หนิงเป็นคนเต็มร้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพิธีกร เป็นภรรยา หรือว่าเป็นคุณแม่ของลูกนะคะ หนิงจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วก็มุ่งมั่นมาก อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยชอบ character หรือความ stand out ของหนิงอะค่ะ
ปิ่มเป็นคนที่ชอบลง detail ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะคะเราก็จะเต็มที่กับมัน
คิดว่าเวลาทำอะไรเป็นคนตั้งใจทำจริงๆ แล้วก็เอาจริงเอาจัง แล้วก็เก็บรายละเอียดค่ะ
หนิงเชื่อว่าความสำเร็จส่วนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ อย่างภายนอกเงี้ย ถ้าสมมติหนิงใส่เสื้อผ้าที่ไม่เหมาะกับตัวเอง หรือว่าใส่แล้วไม่ได้รู้สึกสบายเนี่ย power ในการทำงานหนิงมัน drop จริงๆนะคะ แต่เทียบกับเสื้อผ้าที่มันส่งพลังให้เราได้ ใส่แล้วมั่นใจ ใส่แล้วสวย อยู่บนเวทีแล้วเอาอยู่ทุกสายตามองเราอยู่เนี่ย คือเนี่ยพลังของหนิงมาเต็มที่เลยค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของ first impression แล้วก็มาจากบุคลิกการแต่งกาย
เรื่องการ balance ชีวิตในเรื่องทั้งครอบครัวแล้วก็เรื่องงานด้วยค่ะ ยังไงเราขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ